ท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานอนุกรรมการสภาทนายความจังหวัดอุบลราชธานี ผมได้มีโอกาสได้เข้าไปศึกษางานแล้วเห็นว่า อยากมีที่ทำการ ของสภาทนายความเป็นของตัวเอง ก็เลยสัญญากับพี่น้องสัญญากับคณะกรรมการชุดนี้ว่าพวกเราในฐานะกรรมการชุดนี้จะทำสองอย่างนี้ให้ได้ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงหกสิบแปด ในสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งอยู่ก็คืออยากจะสร้างที่ทำการของสภาทนายความให้เป็นที่ทำการของสภาทนายความโดยที่เราไม่ต้องไปเช่าเขานะครับ อันนี้คือสองสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ ส่วนจะทำได้หรือไม่ ส่วนจะสำเร็จหรือไม่ ก็อยู่ที่พี่น้องทนายความจังหวัดอุบลราชธานีที่ต้องขอความร่วมมือและก็มาขับเคลื่อนองค์กรสภาทนายความจังหวัดอุบลราชธานีของเราให้เป็นองค์กรของพี่น้องทนายความจังหวัดทุกคนครับ นี่คือวัตถุประสงค์ของสภาทนายความ เมื่อมาถึงโอกาสนี้นะครับ ผมขออนุญาตครับแบบเกียรติทุกท่านก็คงไม่มีอีกใดที่จะขอ พี่น้องทนายความทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้ และพี่น้องทนายความที่ติดภารกิจ เนื่องจากวันนี้เป็นวันจันทร์ครับก็ทราบดีว่าถ้าเป็นวันจันทร์